วัสดีค่ะ เรามีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ ทุกสิ่งที่คุณเขียนเป็นจริงทุกอย่างค่ะ เพื่อนๆอาจจะต้อง ไปซื้อสมุดหนังสือมาสักหนึ่งเล่ม แล้วก็เขียนนะคะ ว่าวันนี้อยากมีหน้าตาชีวิตยังไง อันดับแรกค่ะ จงใจดีและขอบคุณบอกรักตัวเองนะคะ แล้วก็นั่งเขียนอะไรในสิ่งที่ตัวเองต้องการโดยเฉพาะเรื่องเงินค่ะ อยากหาเงินได้วันเท่าไหร่ อยากมีเงินเก็บเท่าไหร่ จงทำสิ่งนี้ค่ะ ลดรายจ่ายก่อนค่ะ สมมติว่าเราไม่มีเงินเหลือเก็บใช่ไหมคะ ให้เราลดรายจ่าย หรือวันนี้ในขณะที่เรามีแค่ตัวเรา คุณก็สามารถหาเงินได้รู้ไหมคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะเป็นคนแบบไหน หนึ่งเลยค่ะ ในชีวิตครูที่เจอมาค่ะ หรือเราเรียนรู้กับครูบาอาจารย์สอนมาเนาะ ครูบาอาจารย์บอกว่าเวลาล้มให้รีบลุก เหมือนตุ๊กตาล้มลุกเนี่ย ตัวทำผิดพลาด ก็ให้รีบลุกแล้วเปลี่ยนนิสัยตัวเอง แล้วก็ปรับความคิดทำตัวให้แบบ น้ำครึ่งแก้วเข้าไว้ อย่าทำนิสัยเหมือนน้ำเต็มแก้ว ถ้าเราทำนิสัยเป็นน้ำเต็มแก้ว เราก็จะไม่เปิดรับโอกาสใหม่ๆ เพื่อทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น ถ้าเราไม่ยอมพัฒนาตัวเอง ชีวิตของเราจะอยู่ที่เดิม พัฒนาไม่อะไรดีที่สุด คือพัฒนาความรู้ใส่สมองเรา แล้วเอาความรู้เนี่ยมาสร้างตัวตน มาช่วยเหลือสังคม ก็จะทำให้เรามีรายได้ถาโถมเข้ามาหาเราทุกบัญชีที่เรามีหรือแค่บัญชีเดียวนะคะที่เราเปิดไว้ ก็จะมีเงินไหลเข้ามา มีเหลือกินเหลือเก็บทีนี้ค่ะ เช่น ครูลุงกฎแรงดูดเนรมิตชีวิตที่ครูติดตาม ครูเขาได้ผลลัพธ์จริง หรือคุณสามารถไปติดตามครูบาอาจารย์ของครูได้นะ ครูเคยเรียนรู้มา ครูก็ไม่หวงครูบาอาจารย์ เพราะครูรู้สึกว่าอยากให้ลูกศิษย์ที่มาติดตาม ได้มีชีวิตที่ดี แล้วคุณไปเรียนรู้ดูว่าคุณจะได้อะไร คุณได้ประโยชน์แน่นอน ครูสไลด์ นะคะ สอนคนระดับโลกเหมือนกันค่ะ ชื่อ คลิป YouTube เรียกว่าโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งนะคะ แล้วต่อมา เช่นอาจารย์บัณฑิต แม่เมติเม หรือใครหลายคนใน TikTok ครูก็ติดตามหลายคนมาก ส่วนมากมีแต่คนเก่งๆ เพราะครูอยากมีชีวิตดีแบบนั้น ครูถึงไปติดตามแต่คนเก่งๆค่ะ เก่งแล้วก็ดีด้วยนิสัยดีน่ารักอารมณ์ดี อยู่ใกล้แล้วไปเราไปทำคอนเทนต์นะ เราก็รู้สึกยิ้มได้มีความสุข เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็อยาก จริงๆแล้วคนเราอะนะอย่างครูอะนะครูเข้าใจคนที่ ผ่าน เรื่องราวร้ายๆมาตั้งแต่นิสัยตัวเองละ ครูเข้าใจมากๆเพราะครูก็เป็นคนนั้นมาก่อน เวลาเพื่อนๆเนี่ยนะ ไปดูถูกไปตัดสินไปเว้าพื้นไปนินทาคนอื่น จงมองเข้ามาที่สันดานตัวเองก่อนนะ ว่าตัวเองเคยทำผิดพลาดหรือเปล่า ก่อนที่จะไปว่าเพื่อน ตัวเองก็เคยผิดพลาดมาเหมือนกัน